ขอบคุณร่างกายสุดวิเศษทุกวันโชคดี ขอบคุณที่เกิดมาเป็นฉัน ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ขอบคุณใบหน้าของฉันที่สดใส ยิ้มแย้ม และมีความสุขตลอดเวลา ขอบคุณเส้นผมของฉัน ที่แข็งแรง สุขภาพดี ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ขอบคุณคิ้วของฉัน ที่ได้รูปสวยงาม รับใบหน้าและมีเสน่ห์มากๆ ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันเห็นแต่สิ่งที่ดีงามเหลือเกิน ขอบคุณหูของฉันทั้งสองข้าง ทำให้ฉันได้ยินแต่เรื่องราวดีๆเสมอๆ ขอบคุณจมูกของฉัน ที่นำพาออกซิเจนที่ดีเข้าร่างกาย ทำให้เซลล์ทุกส่วนของฉันแข็งแรง ฉันขอบคุณเธอนะ ขอบคุณปากที่ได้รูปสวยงามของฉัน ทำให้ฉันได้ทานอาหารที่ดี และพูดแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณผิวหนังของฉัน ที่เป็นเกราะป้องกันร่างกาย ปรับอุณหภูมิทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณข้อศอกของฉัน ทำให้แขนของฉัน งอพับ ทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันขอบคุณเธอนะ ขอบคุณแขนของฉัน ทำให้ฉันเคลื่อนที่ได้สะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณมือที่สวยงามของฉันนะ มือวิเศษนี้ทำอะไรก็ได้ เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้จริงๆ ขอบคุณท้องอันแบนราบของฉัน ช่วยฉันเคลื่อนไหว และพยุงลำตัวช่วยให้การหายใจของฉันนั้นสะดวก ขอบคุณหัวเข่าของฉันนะ รับน้ำหนักตัวเกือบตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะเดิน จะยืน จะนั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่พาฉันไปไหนก็ได้ เพราะขาคู่นี้ ช่วยฉันรับน้ำหนัก อยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉันนะ อยู่ล่างสุดของร่างกายเลย ถ้าฉันไม่มีเธอ ฉันจะเดินจะวิ่งไปไหนไม่ได้เลย ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณ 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 ร่างกายสุดวิเศษนี้จริงๆ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายสุดวิเศษทุกวันโชคดี ขอบคุณที่เกิดมาเป็นฉัน ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ขอบคุณใบหน้าของฉันที่สดใส ยิ้มแย้ม และมีความสุขตลอดเวลา ขอบคุณเส้นผมของฉัน ที่แข็งแรง สุขภาพดี ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ขอบคุณคิ้วของฉัน ที่ได้รูปสวยงาม รับใบหน้าและมีเสน่ห์มากๆ ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันเห็นแต่สิ่งที่ดีงามเหลือเกิน ขอบคุณหูของฉันทั้งสองข้าง ทำให้ฉันได้ยินแต่เรื่องราวดีๆเสมอๆ ขอบคุณจมูกของฉัน ที่นำพาออกซิเจนที่ดีเข้าร่างกาย ทำให้เซลล์ทุกส่วนของฉันแข็งแรง ฉันขอบคุณเธอนะ ขอบคุณปากที่ได้รูปสวยงามของฉัน ทำให้ฉันได้ทานอาหารที่ดี และพูดแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณผิวหนังของฉัน ที่เป็นเกราะป้องกันร่างกาย ปรับอุณหภูมิทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณข้อศอกของฉัน ทำให้แขนของฉัน งอพับ ทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันขอบคุณเธอนะ ขอบคุณแขนของฉัน ทำให้ฉันเคลื่อนที่ได้สะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณมือที่สวยงามของฉันนะ มือวิเศษนี้ทำอะไรก็ได้ เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้จริงๆ ขอบคุณท้องอันแบนราบของฉัน ช่วยฉันเคลื่อนไหว และพยุงลำตัวช่วยให้การหายใจของฉันนั้นสะดวก ขอบคุณหัวเข่าของฉันนะ รับน้ำหนักตัวเกือบตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะเดิน จะยืน จะนั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่พาฉันไปไหนก็ได้ เพราะขาคู่นี้ ช่วยฉันรับน้ำหนัก อยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉันนะ อยู่ล่างสุดของร่างกายเลย ถ้าฉันไม่มีเธอ ฉันจะเดินจะวิ่งไปไหนไม่ได้เลย ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณ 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 ร่างกายสุดวิเศษนี้จริงๆ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณร่างกายสุดวิเศษทุกวันโชคดี ขอบคุณที่เกิดมาเป็นฉัน ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ขอบคุณใบหน้าของฉันที่สดใส ยิ้มแย้ม และมีความสุขตลอดเวลา ขอบคุณเส้นผมของฉัน ที่แข็งแรง สุขภาพดี ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ขอบคุณคิ้วของฉัน ที่ได้รูปสวยงาม รับใบหน้า และมีเสน่ห์มากๆ ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันเห็นแต่สิ่งที่ดีงามเหลือเกิน ขอบคุณหูของฉันทั้งสองข้าง ทำให้ฉันได้ยินแต่เรื่องราวดีๆเสมอๆ ขอบคุณจมูกของฉัน ที่นำพาออกซิเจนที่ดีเข้าร่างกาย ทำให้เซลล์ทุกส่วนของฉันแข็งแรง ฉันขอบคุณเธอนะ ขอบคุณปากที่ได้รูปสวยงามของฉัน ทำให้ฉันได้ทานอาหารที่ดี และพูดแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณผิวหนังของฉัน ที่เป็นเกราะป้องกันร่างกาย ปรับอุณหภูมิทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณข้อศอกของฉัน ทำให้แขนของฉัน งอพับ ทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันขอบคุณเธอนะ ขอบคุณแขนของฉัน ทำให้ฉันเคลื่อนที่ได้สะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณมือที่สวยงามของฉันนะ มือวิเศษนี้ทำอะไรก็ได้ เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้จริงๆ ขอบคุณท้องอันแบนราบของฉัน ช่วยฉันเคลื่อนไหว และพยุงลำตัวช่วยให้การหายใจของฉันนั้นสะดวก ขอบคุณหัวเข่าของฉันนะ รับน้ำหนักตัวเกือบตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะเดิน จะยืน จะนั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่พาฉันไปไหนก็ได้ เพราะขาคู่นี้ ช่วยฉันรับน้ำหนัก อยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเท้าทั้งสองข้างของฉันนะ อยู่ล่างสุดของร่างกายเลย ถ้าฉันไม่มีเธอ ฉันจะเดินจะวิ่งไปไหนไม่ได้เลย ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณ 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 ร่างกายสุดวิเศษนี้จริงๆ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ